ตรงนี้
Yeah.
เข้า
เข้าไหม
อ๋อ
โอเค
โอ้ย เข้าแล้วครับ
โอเค
เขาดีให้ปั๊มตีตีตียังไงเลย อุ้ย
อุ้ย
เขารอดเส้นเขาดีกว่า เดี๋ยวเราเขารอดเส้น
พี่ ผมขอไอ้นี่ให้ผมหน่อย ค่าตั้งกล้อง ขอบคุณครับ
โอ้ย มาไปเอาไปใช้สีไปโชว์อยู่คนไงเนาะ ตีไปโชว์
ไม่สากลก็ได้
อุ้ย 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 ต่อย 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 โอ้ย ร่วง อุ้ย
โอ้ย
โอ้ ขาว
เอ้ย มาเร็ว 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 มาเร็ว
อุ้ย ต่อย อุ้ย อุ้ย
เอาไปสอนมันเลย
อุ้ย
เอาไปยก เอาไปยก
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
โอ้ย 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 โอ้ย
โอ้ย อุ้ย
ตัวมาเปลี่ยนเขาอยู่หนึ่งเด้อ ใส่ถังแกงมาดู มาต่อเขาเนี่ย มาใส่
ตี อุ้ย
พอไงไว้ได้ตายดิ โอ้นะดูเป็นห่วงพอบอพ
อุ้ย อุ้ย
บอกโซ่มาเรียนเขาจะนวดกันวะ บอกโซ่
ไปยัง
บอกแต่มันใส่สามแขวเรียนเขาจะนวด
อุ้ย
ไปยังก็
อุ้ย อุ้ย ต่อยอุ้ย
นี่เดี๋ยวมันโดนศอกเดี๋ยวมันโดนศอก
แข็งแรงจัง
นี่นะ
โว้ย
เขาได้มุกมากขอ
อุ้ย ซ้ายไป ซ้ายไป
3,000น่ะแต่ไม่ได้3,000หรอก
สามพันสามพัน
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
อุ้ย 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 อุ้ย
ท่านเห็นยังอยู่
อุ้ย
เรียกแค่ถามแพงมาเร็ว
อุ้ย
ท่านเห็นยังอยู่น้ำหนักข่อยลงหรอแม่
อะไรเงี้ย
เริ่มหนัก
ยี่
โอ้เรียบร้อย เรียบร้อย เร็ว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 4,000แล้ว
ที่ไหนไม่เดี๋ยว
โอ้ซ้ำกันเลย
อุ้ยอุ้ย
ตีกันได้พอดีเลยเลย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
นี่15 ปีเลย
เอารวดเลย
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย เด็ก เบรกเบรกเบรก
โอ้
ตามยก
เจ็บไหม
ตามยก